ครับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวมาเปิดราคาควายครับ ไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ พ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแนะนำผ่านสื่อนะครับ
ครับผมนายกกาย สาลีฟาร์มครับ อยู่บ้านโนนดินจี
ครับ
ตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
ครับผม
เบอร์โทร 089
089
283
283
2624
2624
ครับ
ควายตัวนี้สิเปิดราคาได้พ่อ
จึงค่อยติดต่อมาเอาครับ
โอ้ครับผม
ราคากับ
เปิดเป็นแม่ลูกบ่พ่อ
ครับแม่ลูกครับ
ครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นะครับเด้อนี่ลูก
แม่เซิงเบิ่มพันล้านได้4 เดือนแล้ว
แม่มันบ่ครับ
ครับ
แม่ท้องตัวนี้
ต้องรับประกันเบิ่มพันล้าน100%เพราะว่า ลูกชายเป็นคนไปทับให้เขาอยู่เอง
ครับ
ก็
โอ้อันหมอน้อยเราไปทับให้
ครับ
หมอน้อยประจำฟาร์มนี่แหละครับอาลีฟาร์มนี่แหละไปทับไว้
ครับ ครับเอง
ท้องเบิ่มพันล้าน4 เดือนแล้ว
ครับ
พอแล้วว่า มีใบมีหยังยืนยันเนาะพ่อเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยบ่มีปัญหาตรวจท้องแล้ว
ถ้าเพราะว่าหมอก็อยู่ฟาร์มนี่แหละครับ
ครับตรวจท้อง
พ่อเราก็มีใบยืนยันเบิดนะ
แล้วเรียบร้อยแล้ว แม่ก็สูง144
สูง144บ่พ่อ
ครับ ไว้ลูกเดียว
ค่อยลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับไว้ลูกตัวเดียว ลูกแรก ลูกเขาเป็นลูกควายกลม
โอ้ ครับ
แต่ตัวแม่เนี่ยผมยืนยันได้เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นลูกตัวใด
ครับ
แต่ว่าลูกก็ลูกว่าเป็นลูกควายกลม
ครับ เรียบด้วยครับ พ่อจับเชิดขึ้นมานึง
ครับ
มันเล็บมันขาตะเกียบครับ โอ้ขาตะเกียบใหญ่เล็บงามครับ หน้าสวยครับหน้าสวย เขาอุ้มบาท สูงเท่าใดก็พ่อ
144ครับ
เบิ่งลำตัวครับเบิ่งลำตัว โอ้ลำตัวยาว ตัวยาวเบิ่งท้าย โอ้ท้ายใหญ่ตัวนี้ หาง ลึกและเขาใส่ได้ครับหางสวย ท้ายสวย แผ่นหลังครับ แผ่นหลัง เบิ่งลูกสาวครับลูกสาว ได้ยักเดือนแล้วพ่อ
9 เดือนครับ
ลูกสาว9 เดือนนะครับ สาว9 เดือน เล็บสวยครับเล็บสวย สาวเล็บสวย โอ้ลูกสาวก็ยาวดีครับ สาวยาวดี ถ่ายให้เบิ่งแม่ใหม่ครับ
ไว้บ้านๆครับ กินอาหารก็บ่เป็นก็บ่เป็น เวลาม
บ่กินหัวอาหารบ่พ่อ
ครับยังบ่ทันกินเป็น ไว้บ้านๆซื่อๆเลย
ครับเล็บสวยครับเล็บสวย นี่ตัวแม่ครับนี่ พ่อเราเปิดข้อแม่ลูกด้วยครับเด้อเปิดข้อแม่ลูก ลูกสาว คู่นี้ถ้า มาติดต่อกับพ่อเราเองพ่อเราว่า ผู้ใดมาก็มาติดต่อ อ่ะตัวต่อไปเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะพ่อแนะนำเลยครับ
ครับตัวนี้ ไว้ท้องอยู่ครับเนี่ยตัวนี้ก็ท้องยังไม่เต็ม4 เดือนดอกอีกเมื่อกี้มือนี่ก็เต็ม4 เดือน
ครับ
ตัวนี้ท้องปังแปดริ้วโอ้ท้องเจ้าสัน
ต้องจะสั้นพ่อ
ครับท้องเจ้าตัวนี้ท้องเจ้าสันครับ
ครับ โอ้นั่นว่องเขาก็สวยเถอะพ่อ
ตัวนี้ตรวจท้องเพิ่น ตรวจแล้วเนี่ย
กล้วยลูกใดพ่อ
ไว้ลูกสองครับ
โอ้น่าสวย อ่างใหญ่อ่างลึกครับกล้วยแม่นี่ คิงเงา
ผมสูงก็อยู่พอๆกันนะครับ140 45
ครับ โอ้กล้วยตัวนี้อ่างลึกดี กกหางใหญ่ปลายหางยาวครับ หางยาวเลยเข้า ใช้ได้
ตัวนี้ท้องเจ้าสันเนี่ย
ท้องเจ้าสั้นบ่พ่อ
ครับ
ท้องเจ้าสั้นนะครับ โอ้กล้วย ไทย ใหญ่ครับกล้วยไทยใหญ่ กล้วยอ่างดีครับกล้วยตัวนี้ อ่างใหญ่ มีเอกสารบ่พ่อ
มีครับมี
เอกสารครบเนาะพ่อเนาะ
ครบครับบ่มีปัญหา
โอ้เล็บสวยครับเล็บสวย
ยืนยันบ่มีปัญหายัง ครับ
ตาแต้มจ้ำจ้ำข้อ สองอ่องครับ ตัวบุกเผาใหญ่ สวย ข้าวใหญ่หน้าสวยครับ ว่องเขางามครับควายแม่นี่
เป็นลูกปานสุรินทร์ครับโตเขาอะ
ตัวพ่อบ่ครับ
ครับเป็นลูกปานสุรินทร์ครับ
โอ้แม่นี่นะพ่อเนาะ
ครับแม่นี่เป็นลูกปานสุรินทร์
ลูกปานสุรินทร์พ่อแล้วว่า ควายท้องทุกแม่ตัวนี้
ครับ
ท้องทุกแม่เลยเด้อครับ
มันบ่ท้องบ่พานผมก็บ่จับมาไว้ดอก
ของพ่อกายคือเก่าล่ะครับของพ่อนายกกาย อยู่บ้านโนนจีนี่ครับ TFC บอกว่าทายควายบ้านโนนจีโอโลมาเบิ่งแหน่ว่าซั่น ควายเพิ่นมีแต่ตัวงามว่าซั่นงามอีหลีนั่นล่ะ
ลูกปานสุรินทร์
ลูกปานสุรินทร์ ใหญ่ยาวเด้อครับควายแม่นี่อ่างใหญ่อ่างลึก อ่างดีควายแม่นี่
ลูกบักครับ ตรงหญ้า
สูงเท่าใดก็พ่อความสูง
สูง144 บวกแล้วครับ
โอ้ ครับ พ่อ ขอเบอร์อีกแหน่พ่อ
089
089
283
283
2624
2624 ตัวนั้นท้ายบ่พ่อ ตัวนั้นท้ายบ่ เอาสองแม่นี่เนาะ
ตัวผู้
ผู้ใดมากระทักมาหาพ่อเราเด้อครับเด้อ เพราะตัวนี้น่าสวยพวงเขางาม ท้องสองตัว นี่แม่ลูกโคมแรกครับนี่
นี่ตัวผู้ สนใจก็ ทักมาก็ได้เลยตัวผู้
นี่แม่ลูก นี่ลูกสาวนี่ ลูกสาว ลูกสาวใกล้สูงพ่อแม่ล่ะ ลูกสาวกำลังกินอยู่
ไปกับผู้ครับ
อันนี้เสื้อสายมากเลยพ่อ
ตัวนี้ลูก เจ้ารักครับ
ครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดร
ครับความสูงเท่าใดพ่อ
ตัวนี้ก็144 45แล้วครับ
ครับ ควายอันเสื่องเป็นแล้วตัวเนาะ
เสริมเป็นแล้วครับเสริมได้หลายแล้วตัวเนี้ยเสริมได้10 กว่าโตแล้วของเปิดเสริมได้10 กว่าโตไว้ฟัน ออกเล็บนึงแล้ว
กกหางใหญ่ปลายหางดึกคือเก่าแหละครับ
ปี ไปเนี่ย
ท้ายหนาท้ายเต็ม ไข่หำก็งาม ไข่หำสวย ควายได้ยักปีพ่อ
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าครับควาย2 ปีกว่า ตาแต้มแก้มจ้ำมีเห็นครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบ ลูกเจ้าลัก แม่เป็นสายเพชรอุดร
แม่นเป็นลูกเพชรอุดรโดยตรงเลย
ครับ ลูกสาวเพชรอุดรโดยตรง
ครับ
เบิ่งเล็บด้วยครับเด้อ เล็บสวยครับ เล็บบุกข้าวใหญ่ อัตลักษณ์ชัดเจน ขาตะเกียบดี
ผมเก่งหลาย
พ่อมีหยังฝากฮอดอัน FC บ่ครับ
ครับผมก็ อยากให้พี่น้องเขา ผู้ที่ยังบ่ทันได้เลี้ยงก็ พากันอนุรักษ์ควายไทยไว้ครับผม คือผมก็เลี้ยงวัวมาตั้งแต่ใดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็หันมาเลี้ยงควาย
ครับ
เพราะว่าควายน่ะมันดูแลง่าย กินง่ายเลี้ยงง่าย ผมก็เลยหันเดี๋ยวนี้หันมาเลี้ยงควายได้2 ปีแล้วครับ ผมก็อยากฝากพี่น้อง ที่ว่า มาอนุรักษ์ควายไทย
ครับ
ไว้ คู่บ้านคู่เมืองเขา มันง่ายครับเรื่องดูแลง่ายกว่ากันควายกับงัว ผมก็เลยหันมาเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ ครับ ฝากพี่น้องไว้ ช่วยๆกัน
ครับ อนุรักษ์ซอยกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รักควายไทย
เดี๋ยวนี้ก็ปรากฏว่าคนก็เล่นหลายควายก็ราคาก็
ค่อนข้างสิสูงเนาะพ่อเนาะ
ครับค่อนข้างดีอยู่ครับเพราะ
ครับ
มันเป็นอาชีพเสริม นะครับ
ครับ
มันเป็นอาชีพเสริมผู้ใดมีงานเฮ็ดแล้วก็ เสริมไว้
ซื้อควายมาเลี้ยงเสริมเนาะพ่อเนาะ
ครับ เป็นอาชีพเสริมมันก็กินบ่ยากครับมีฟางมีหยังให้มันกินมันก็สบาย
ครับ
ครับมีฟางมีหยังให้กินแน่ก็สบายครับ
หน้าแล้งนี่สิหาหญ้ายากแน่เนาะพ่อ คันเรามีฟางก็บ่มีปัญหา
มัน ครับก็บ่ลำบาก
ครับ
กระดกกระเดี้ยดอก ผมว่ามันก็ ดีกว่าเราบ่เฮ็ดอีหยัง
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ